สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง แปด ปีที่ผ่านมาท่านได้อะไรบ้าง มาฟังนโยบายพรรคเกษตรเมืองช้าง ถ้าท่านเลือกพรรคเกษตรเมืองช้างให้เป็นรัฐบาลข้อที่หนึ่ง เพิ่มความรวยให้กับทุกคน นโยบายของเราคือเราจะเพิ่มศาลพระภูมิ เพิ่มวัตถุมงคล เพิ่มสิ่งแปลกประหลาดตามถนนหนทางและต้นไม้และที่ต่างๆในโลกนี้ เพื่อให้แต่ละคนไปขอโชคไปขอลาภไปขออะไรต่างๆนะครับ ทุกคนก็จะนำมาซื้อเสี่ยงโชคแล้วก็จะถูกรางวัลกัน แล้วก็จะรวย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 เศรษฐกิจเมืองไทยก็จะดีมากครับท่านผู้ชมนะครับนโยบายตัวต่อมานะครับเราจะเพิ่มเงินสวัสดิการให้กับผู้สูงอายุ เดือนละหกร้อยเจ็ดร้อยมันใช้ไม่พอหรอกครับเราจะเพิ่มเงินอายุหกสิบปีเราจะให้เงิน หนึ่งหมื่น บาทอายุเจ็ดสิบปีเราจะให้ สองหมื่น บาทอายุแปดสิบปีขึ้นไปเราจะให้เดือนละ ห้าหมื่น บาท ถ้าเลือกพรรคเกษตรเมืองช้างเราให้เลย ห้าหมื่น บาท ผู้สูงอายุจะได้มีสวัสดิการมีความอยู่ที่ดีขึ้นนั่นเอง ข้อต่อมาเราเป็นเพื่อนกับพระอาทิตย์หน้าร้อนเราจะไม่ร้อนอีกต่อไปผมจะโทรหาพระอาทิตย์ว่าให้ลดความร้อนลง สี่สิบถึงห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยแล้วก็จะเพิ่มความหนาวให้กับประเทศไทยเราเราจะได้อยู่แบบสบายๆไม่ต้องเปลืองค่าไฟอีกต่อไป ถึงเวลาแล้วครับที่เราจะต้องมาเปลี่ยนแปลงกับประเทศไทยนะครับอย่าลืมกดติดตามช่องเกษตรเมืองช้างติดตามช่องเกษตรเมืองช้างทั้งเพจและ YouTube กดติดตามเลยครับท่านจะรวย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 ฝากไว้ด้วยครับผม